ยินดีที่ได้พบนี่คือ Whisper Within Tarot เสียงกระซิบภายในไพ่ทาโร่สิ่งที่กำลังเผชิญจิตใจคุณรู้สึกกดดันอยู่หรือเปล่า วันนี้เรามีเอฟเฟกต์ธรรมชาติด้วย คุณดูมีความมั่นคง มีความอุดมสมบูรณ์ในตัวเองอยู่แล้ว คุณดูมีความเพียบพร้อมทุกอย่างเลยในตัวเอง แถมคุณยังมีความร่าเริงสดใส พร้อมที่จะเริ่มต้นสิ่งใหม่ วิ่งเข้าหาสิ่งใหม่ๆ พร้อมที่จะเรียนรู้เรื่องราวต่างๆที่อยู่รอบตัวมากมาย แล้วก็ดูเป็นคนที่มีความมั่นคงในตัวเองพอสมควร คุณไม่ได้รู้สึกว่าตัวเองกดดันอะไรจากไพ่ที่ได้แสดงขึ้นมานี้ ดูเหมือนช่วงนี้ทำอะไรก็ดูลงตัวไปหมดเลยสำหรับคุณ ไม่มีความกดดันเลย เพราะไพ่ไม่ได้บอกว่าคุณมีความรู้สึกกดดันอะไรเลยในตอนนี้ นั่นเป็นสัญญาณที่ดีว่า ตอนนี้คุณสามารถทำทุกอย่างได้ด้วยความสบายใจ แล้วก็ความสุขที่คุณมี คุณไม่มีเรื่องอะไรที่ที่ต้องให้เป็นกังวล แล้วก็ไม่มีเรื่องอะไรที่ให้กดดัน เพราะ การได้ The Sun ถือว่าเป็นไพ่ ที่ดีที่สุด ในสำรับ จะมีสิ่งดีๆที่เข้ามาหาคุณ หรือไม่วันนี้ก็จะเป็นวันที่สดใสสำหรับคุณ เรื่องที่สอง เรื่องแรกเราเล่าไปแล้วในคลิปที่แล้ว เอ่อ เรื่องแรกเรา เจอเสียงแปลกๆจากคลิปที่ลงในช่องใช่ไหม อันนี้ ตอนเริ่มศึกษาไพ่ช่วงประมาณ สามอาทิตย์ ไม่แน่ใจอะ ยังไม่ถึงเดือน น่าจะประมาณสามอาทิตย์ถ้าเราจำไม่ผิด เราได้เจอกับแมงมุม ใช่ แมงมุมตัวสีดำ ตัวใหญ่มาก ไม่รู้มาจากไหน เราก็ไม่รู้ว่าน้องมาได้ยังไง คือ เรากำลังนั่งอัดคลิปอยู่เนี่ยแหละ แล้ว เราไม่แน่ใจว่าตอนนั้นเรานั่งอัดคลิปหรือนั่งตัดคลิปอยู่ แล้วเราก็หันไปเจอน้องแบบ เฮ้ย น้องมาได้ยังไงเนี่ย ตัวใหญ่มาก เราถ่ายรูปแล้วก็ ส่งไปให้เพื่อนดูด้วยว่า เออเนี่ย เราเจอแมงมุมนะ ตัวใหญ่เบ้อเร่อเลย น้องอยู่แบบนั้น ประมาณคืนหนึ่ง ถ้า จำไม่ผิดเราไม่ไปทำอะไรน้องหรือไม่ได้ไปอะไรนะ เราแค่ ไล่น้องให้น้องไปอยู่ในมุมที่ปลอดภัย เราไม่ได้ทุบไม่ได้ตีไม่ได้ทำอะไรน้องไม่ได้เอายาไปหรืออะไรอย่างนี้ เช้ามาเออน้องก็หายไป เราไม่รู้ว่าน้องมาได้ยังไงและน้องหายไปได้ยังไงแบบมันเป็นเรื่องที่เราก็ไม่คิดว่ามันจะเจอ แล้วเราก็สงสัยอยู่ว่า มันเกิดจากการที่เรา หันมาศึกเริ่มศึกษาไพ่หรือเปล่า คืออยู่ดีมันก็มีเหตุการณ์ มีแบบนี้ไม่คาดคิด ซึ่งเราก็ไม่คิดว่าเราจะเจอทั้งที่เราอยู่ที่นี่มาก็นานพอสมควร แล้วก็ไม่รู้ว่าน้องเข้ามาได้ยังไงเหมือนกันแบบเออมันก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่แบบ ตาตึงใจมาก อยู่ดีๆน้องก็โผล่มา และนี่คือเรื่องเล่าเรื่องที่สอง ที่เกิดจากการที่เราเริ่มหันมาศึกษาเรียนรู้ไพ่ทาโร่ ยังมีอีกเรื่องหนึ่งเดี๋ยวเราจะมาเล่าให้ฟังในคลิปถัดไป